ฮิโตริคาคุเรนโบะ หรือที่รู้จักกันในชื่อการเล่นซ่อนหาคนเดียว เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับการเล่นซ่อนหาที่เดิมพันด้วยชีวิตกับตุ๊กตาผีสิง ซึ่งการจะเล่นเกมนี้ คุณต้องมีตุ๊กตายัดนุ่น ข้าวสาร น้ำเกลือ1แก้ว แล้วก็ที่ดีๆสำหรับซ่อนตัว สำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนเล่นทำได้ดังนี้ 1. นำตุ๊กตามาผ่าท้องแล้วควักนุ่นข้างในออกมาให้หมด จากนั้นเราก็เอาข้าวสารใส่ไปแทนให้เต็ม และเอาเล็บหรือผมของเราที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปในตัวตุ๊กตาด้วย เพื่อให้ตุ๊กตาตามหาไม่ผิดคน 2. เย็บปิดท้องตุ๊กตาด้วยด้ายสีแดง เย็บเสร็จแล้วไม่ต้องตัดด้ายทิ้ง ให้นำด้ายที่เหลือพันตัวตุ๊กตาให้หมด 3. ตั้งชื่อให้ตุ๊กตา แล้วเรียกชื่อที่เราตั้งให้ดังๆ3ครั้ง สำหรับวิธีการเล่น ต้องรอให้ถึงตี 3และปิดไฟในบ้านทุกดวงให้มืดสนิท จากนั้นเปิดทีวีช่องที่ไม่มีสัญญาณทิ้งเอาไว้ หยิบตุ๊กตาขึ้นมาแล้วบอกว่าคนหาคือฉันดังๆ3ครั้ง แล้วเอาตุ๊กตาไปไว้ในห้องน้ำ เปิดน้ำในอ่างล้างหน้าให้เต็มแล้วเอาตุ๊กตาใส่ลงไป จากนั้นเดินออกจากห้องน้ำไปกลางบ้านแล้วนับ1 ถึง 10 ดังๆ เสร็จแล้วเดินถือมีดไปที่ห้องน้ำแล้วพูดดังๆว่า เจอแล้ว พร้อมกับเอามีดแทงตุ๊กตา เสร็จแล้วทิ้งมีดไว้ข้างๆตุ๊กตา จากนั้นพูดว่าต่อไปเธอต้องเป็นคนหา แล้วไปซ่อนโดยให้เราถือน้ำเกลือไปด้วย หากจะเลิกเล่นระหว่างที่ตัวเองซ่อน หรือตุ๊กตามาเจอคุณ ให้อมน้ำเกลือไว้แล้วพ่นใส่ตุ๊กตาแล้วพูดดังๆว่าฉันชนะ3ครั้ง หลังจากเลิกเล่นแล้วให้นำตุ๊กตาไปเผาทิ้งซะ แต่คนที่เคยเล่นบางคนเล่าว่า พอเลิกเล่นแล้ว เดินกลับไปหาตุ๊กตาก็พบว่าตุ๊กตาไม่อยู่ที่เดิม หรือได้ยินเสียงเดินไปมารอบๆบ้าน แล้วเสียงทีวีที่เปิดไว้จะมีเสียงซ่าดังขึ้นมาเอง บางคนก็บอกว่ามีรอยน้ำเป็นทางทั่วบ้าน เหมือนตุ๊กตาที่เปียกน้ำเดินตามหาเราไปมารอบบ้าน มีข่าวลือเล่าต่อๆกันมาว่า มีผู้เล่นพิธีกรรมนี้แล้วเสียชีวิตปริศนาหลายราย แต่ที่ทุกรายเหมือนกันก็คือ ตามร่างกายจะถูกของมีคมบาดไปทั่วร่าง